ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ใส่แว่นแล้วไม่สบายตา แว่นหนัก แว่นกดจมูก จนจมูกแดง แว่นหนักหรือว่าเลนส์มีน้ำหนักกันแน่นะคะ หากพูดถึงแค่น้ำหนักและความหนาของตัวเลนส์ วันนี้เอจะมาแนะนำให้รู้จักคำนี้ก่อนค่ะ นั่นคือคำว่า Index หรือค่าความหนาของเลนส์นั่นเองค่ะ Index นะคะจะมีค่าตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดหกเจ็ด และย่อบางขั้นสุดเลยค่ะ ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ยิ่ง Index มีค่าสูงมากเท่าไหร่นะคะ นั่นหมายความว่าเลนส์ก็จะยิ่งบางลงตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเลนส์ Index หนึ่งจุดห้าศูนย์ เป็นเลนส์มาตรฐานที่ยังไม่ได้ย่อบางนะคะ ถือเป็นเลนส์ที่มีความหนาที่สุดเมื่อเทียบกับ Index อื่นๆในค่าสายตาเดียวกันเลย ส่วนเลนส์ชนิดที่ย่อบางจะมี Index ตั้งแต่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ขึ้นไปค่ะ ซึ่งเลนส์ย่อบางคือเลนส์ที่ได้รับการออกแบบให้มีความบางและเบามากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่มีค่าสายตาสั้นสูงๆ หรือค่าสายตายาวมากๆ มุมมองภาพที่ได้นะคะ จะเห็นเป็นภาพธรรมชาติ และลดภาพบิดเบือนหรือภาพโค้งของเลนส์ได้ด้วยค่ะนอกจากเรื่องความสวยงามนะคะ เลนส์ที่มี Index หนึ่งจุดหกศูนย์ ขึ้นไป เนื้อเลนส์จะมีความแข็งแรงกว่า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสวมใส่กรอบแว่นที่เป็นกรอบเจาะ กรอบเสาะร่อง และกรอบเปลือยล่างที่ขึงด้วยเอ็นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในคนที่มีค่าสายตา ต้องการให้แว่นตาที่สวมใส่ไม่หนัก และไม่กดจมูกเกินไป โดยเฉพาะคนที่มีค่าสายตาสั้นเยอะ และยาวเยอะแนะนำให้ย่อบางเลนค่ะ จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยนะคะ